สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการทำ title หรือว่าตัวอักษรที่เต้นตามเสียงเพลง หรือว่ามีปฏิกิริยากับเสียงเพลงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ลองเล่นดู ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำแบบ 2 มิติก่อนนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ชำนาญ After Effects มากเนี่ยมันจะได้ไม่มีอะไรหลายเรื่องมากเกินไปนะครับ แต่ว่าหลักการหลักๆเลยที่ต้องการจะดูวันนี้ก็คือการทำให้เอฟเฟกต์ต่างๆของเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยากับเพลงที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งจริงๆถ้าเกิดใคร ทราบเรื่องการทำเทค3มิติหรืออะไรอย่างอื่นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาหลักการที่จะใช้ในคลิปนี้เอาไปใช้แล้วก็ทำประยุกต์ใช้ทำเรื่องต่างๆได้เลยนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้ลองทำแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับ เพราะนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สร้าง composition ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะไปทำเองเนี่ย ก็สร้าง composition เป็นความละเอียดเท่าไหร่เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา แล้วใน composition เนี้ยผมก็ได้ลาก track เพลงของผมที่จะใช้เนี่ย เอาเข้ามาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆจะไม่จำเป็นต้องใช้เพลงก็ได้ จะใช้เป็นเสียงเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเล่นดูสักนิดนึงแล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้นก็เป็น track เพลงธรรมดาทั่วไปนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองสร้างตัวอักษรของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มา right click ตรงแถวบริเวณ timeline แถวนี้ไปที่ new แล้วก็ไปที่ text นะครับ แล้วก็พิมพ์อะไรลงไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย ซึ่งเดี๋ยวพอเราทำเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถกลับมาพิมพ์แก้ตัวอักษรต่างๆเนี่ยได้เสมอได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็แก้สีอะไรของมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเหมือน fix ไปเลยว่าเอ้ยเราต้องพิมพ์อะไรเป๊ะๆลงไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมไปก็ไปที่ align แล้วก็จัดมันไว้ให้อยู่ตรงกลางจอแล้วกันนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะทำกับเพลงของเราหรือว่า track เสียงของเราเนี่ยก็คือไปที่ track เสียงของเราครับแล้วก็ right click แล้วก็ไปที่ keyframe assistant นะครับแล้วก็คลิกที่ convert audio to keyframe นะครับพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับชื่อว่า audio amplitude นะครับถ้าเราลองเปิดเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็เปิดเข้าไปที่ tab effects เนี่ยมันจะมี left channel right channel กับ both channel นะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือให้ตัวอักษรเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยาตามเสียงเพลงใช่ไหมเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ track หูข้างซ้ายนะครับก็ลบทิ้งไป แล้วก็ right channel หูข้างขวาเนี่ยก็ลบทิ้งไปนะเราต้องการแค่ให้ ตัวอักษรเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยาตอบสนองกับเสียงความดังของเพลงโดยรวมเท่านั้นเอง เพราะนั้นเราก็ทิ้งไอ้ตัว both channel right both channel เนี่ยเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราลองเปิดขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีตัว slider อยู่นะครับ ถ้าคลิกที่ slider ปุ๊บเนี่ยเรามาคลิกที่ตัวโลโก้ที่มันเหมือนกราฟตรงเนี้ยปุ๊บเข้ามาเนี่ยจะสังเกตเห็นแล้วว่าเราจะมีกราฟความดังของเพลงของเรานะครับ คือตรงนี้มันดังขึ้นแล้วก็เบาลงดังขึ้นแล้วก็เบาลงแล้วก็ดังขึ้นแล้วก็เบาลง ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะใช้ไอ้ความดังกับความค่อยตรงเนี้ยเพื่อไป บังคับหรือว่าตั้งค่าต่างๆของเอฟเฟกของเรานะครับมันจะได้เอฟเฟกของเราเนี่ยมันจะได้แบบว่ามีความเยอะความน้อยความเยอะความน้อยเนี่ยตามจังหวะเพลงของเรา ซึ่งเอฟเฟกที่จะใช้วันนี้เนี่ยก็คือตัว scatterize นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปแผง effect กับ preset เนี่ยเราก็ลอง search คำว่า scatter ดูนะครับจะสังเกตเห็นว่าใน simulation มันจะมี cc scatterize อยู่นะครับแล้วก็เพียงแค่ลากตัวเนี้ยมาใส่ใน layer ตัวอักษรของเรานะครับจะสังเกตเห็นว่าใน effect control ของตัว layer ตัวอักษรเนี่ยมันก็จะมี effect scatterize ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าผมลองเปลี่ยนค่าตัว scatter ดูเนี่ยตอนนี้เป็น0อยู่ใช่ไหมถ้าผมลองเพิ่มขึ้นไปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ายิ่งผมเพิ่มเนี่ยเหมือนตัวอักษรเราก็จะระเบิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำให้ค่า scatter เนี่ยมันขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงตามจังหวะของเพลงของเราเนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าตัวอักษรของเราเนี่ยมันเหมือนแบบเต้นอยู่ตามจังหวะเพลงนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำให้ค่าของ scatter เนี่ยมันเปลี่ยนไปตามความดังของเพลงเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับก็เราก็ลงมาตรงไอ้ตรง layer ของตัวอักษรเรานะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็เปิดที่ Effect นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัว Effect Scatterize ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับพอเปิดออกมาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามันจะมีค่าตัว scatter อยู่นะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็แค่กด alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็กดที่ไอ้ตัวโลโก้เหมือนนาฬิกาจับเวลาข้างๆไอ้ตัว scatter ตัวนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีแผงควบคุมขึ้นมาเรียกว่า expression ของตัว scatter นะครับซึ่งเราก็ไปคลิกตรงไอ้โลโก้ที่มันเหมือนเป็นเหมือนเส้นม้วนๆอยู่ใช่ไหมคลิกปุ๊บเนี่ยแล้วก็บอกว่าโอเคลากไปที่ตัว slider ของความดังของเสียงเราก็คือตรง both channel แล้วก็ตรง slider เนี้ย พอเราปล่อยมือปุ๊บเนี่ย ตอนเนี้ยไอ้ค่าของไอ้ scatter เนี่ยมันจะขึ้นลงเนี่ยตามค่าของตัว slider ตัวนี้แหละนะเพราะนั้นถ้าเกิดเราลองเล่นดู แค่นี้เองนะครับจะสังเกตเห็นแล้วว่าตอนนี้ตัว2ของเราเนี่ยมันก็เต้นตามความดังของดนตรีแล้วเพราะว่าสมมติถ้าเราลองมาดูคลิกที่ slider แล้วลองมาดูที่กราฟเนี่ยคลิกตรงนี้มันจะขึ้นมามีกราฟใช่ไหมครับ ไอ้ค่าของ slider ค่าของ scatter ของเราเนี่ยมันจะตรงตามค่าของ slider เป๊ะเลยนะเพราะนั้นตอนไหนที่เพลงมันเบาๆหน่อยอยู่ที่แค่11ค่า scatter ของเราก็อยู่ที่11ใช่ไหมครับตอนไหนที่เพลงเราดังๆหน่อยสัก36ค่า scatter ของเราเนี่ยมันก็จะ36เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจูนค่าต่างๆของเราสักนิดนึงละกันนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องการให้ค่าในตัวเอฟเฟกของเราเนี่ยมันตรงตามความดังของเพลงเป๊ะๆตลอดเวลานะครับอย่างสมมติผมปิดกราฟไปก่อนละกันเราไม่อาจจะไม่ต้องการให้สมมุติถ้าเกิดความดังของเพลงอยู่ที่36เอฟเฟกของเราก็ต้อง36เหมือนกันนะครับบางทีถ้าเกิด เสียงเพลงดัง11ค่าเอฟเฟกของเราก็11เหมือนกันนะครับซึ่งบางทีสำหรับบางเอฟเฟกเนี่ย11มันอาจจะเยอะเกินไปก็ได้นะครับหรือบางที30มันอาจจะน้อยเกินไปนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาจูนค่าของเอฟเฟกเราเนี่ยให้มันเหมาะสมกันสักนิดหนึ่งนะเพราะนั้นวิธีก็ทำได้หลายวิธีนะครับเดี๋ยวดูอย่างแรกแบบที่ง่ายสุดก่อนเลยแล้วกันก็คือว่าถ้าเราลงมาดูตรงไอ้ค่า scatter ของเราตรงเนี้ยมันก็จะมีตัว expression อยู่ใช่ไหมครับซึ่งใน expression เนี่ยมันก็จะมีสูตรตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้สูตรนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันก็แค่เป็นการบอกว่าให้ค่า scatter ของเราเนี่ยมันตรงตามค่าของ ความดังของเพลงเราเป๊ะๆเลยนะครับก็คือจากที่เราทำลากไอ้ไอคอนตัวนี้มาใส่ที่ slider เมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการจูนมูลค่าแรกเลยเนี่ยอย่างแรกเลยที่ง่ายสุดเลยเนี่ยก็คือถ้าคลิกที่ expression นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตรงข้างท้ายเนี่ยเราสามารถคูณตัวเลขเข้าไปก็ได้นะอย่างสมมติถ้าเกิดเอฟเฟกต์เมื่อกี้เนี่ยมันน้อยไปเนี่ยเราอาจจะบอกว่าโอเคคูณเข้าไป3เท่านะครับแล้วก็กด enter ปุ๊บแล้วตอนนี้ถ้าลองเล่นดูเนี่ย เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวอักษรเราเนี่ยมันระเบิดมากกว่าเดิมเยอะมากเลยเพราะตอนเนี้ย expression นี้พูดง่ายๆคือว่าให้มูลค่าของ scatter ของเราเนี่ยมันเป็นคูณ3ก็คือ3เท่าของความดังของเพลงเราทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเอฟเฟกของเรามันมากไปเนี่ยเราก็อาจจะแทนที่จะคูณ3ก็คูณสัก 0.1 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คูณ 0.1 ตอนนี้เอฟเฟกของเราเนี่ยมันก็จะน้อยลง10เท่าแล้วเพราะเราคูณ 0.1 ใช่ไหมครับ ถ้าสังเกตเห็นเมื่อกี้ก็ text ของเราเนี่ยมันก็จะระเบิดออกแค่นิดเดียวนั่นเองนะครับและแน่นอนนอกจากคูณแล้วเนี่ยเราก็สามารถบวกได้เหมือนกันนะครับเราอาจจะบอกว่าเราต้องการให้ค่าเอฟเฟกของเราเนี่ยเท่ากับค่าของ slider บวก10อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพราะนั้นตรงข้างท้ายเนี่ยแทนที่จะคูณ 0.1 เนี่ยเราก็ใช้บวก10เข้าไปก็ได้นะครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราลองดูค่าของ scatter ของเราเนี่ยมันก็จะเท่ากับค่าของ slider แล้วก็บวกไปอีก10เท่านั้นเอง ทีนี้นอกจากการจูนแบบง่ายๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูที่การจูนแบบที่ซับซ้อนขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลบไอ้บวก10ออกไปก่อนละกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะลงมาที่ไอ้ตัว slider ใช่ไหมครับแล้วก็กด alternate ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คลิกที่ไอ้ตัวเครื่องหมายนาฬิกาจับเวลาปุ๊บ เพื่อจะเปิดแผง control expression ของตัว slider ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ในไอ้ตัว เหมือนที่จะใส่สูตรเข้าไปตรงเนี้ยผมจะพิมพ์คำว่า ease นะครับ ease แล้วก็วงเล็บ value นะครับแล้วก็ comma 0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 แล้วก็ปิดวงเล็บ กด enter ปุ๊บ ทีนี้ไอ้0 4ตัวในสูตรนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับจริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับก็คืออย่างสมมติผมไปที่ slider แล้วก็กดเปิดกราฟออกมาก่อนแล้วกันนะครับจะสังเกตเห็นว่าไอ้เพลงของเราเนี่ยมันดังอยู่ที่ประมาณถ้าช่วงที่เบาสุดก็ประมาณสัก4ใช่ไหมครับช่วงที่ดังสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ55ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถสมมุติผมอาจจะบอกว่าเอ้ยตราบใดที่เพลงของเราเนี่ยมันไม่ดังเกินสัก6แล้วกันนะครับตราบใดที่เพลงของเรามันไม่เกินดังเกิน6เนี่ยผมต้องการให้ค่าของ slider เนี่ยเป็น0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าค่าของ slider เป็น0เนี่ยตัว scatter ที่เราทำให้มันตาม slider ก็จะเป็น0เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆตราบใดที่เพลงของเรามันไม่ดังเกินสัก6เนี่ยก็ต้องการให้ไอตัวอักษรเราเนี่ยมันยังไม่ระเบิดออกเลยนะเพราะว่าต้องการให้ค่าทุกอย่างเป็น0นะเพราะฉะนั้นไอตัวเลขตัวแรกเนี่ยผมก็จะใส่เข้าไปว่าโอเค6นะครับก็คือตราบใดที่เพลงของเรามันไม่ดังเกินกว่า6เนี่ยต้องการให้เอฟเฟกหรือว่า slider เนี่ยเป็น0นะครับก็คือตัวเลขตัวที่3นะครับทีนี้ตัวเลขตัวที่2นี่ก็คือว่าเอ้ยสมมุติเพลงของผมเนี่ยมันดังที่ดังสุดที่ประมาณ55ใช่ไหมผมก็อาจจะใส่ตัวเลขที่2เข้าไปเนี่ยที่55นะครับแล้วก็ตัวเลขที่สุดท้ายที่4เนี่ยก็จะบอกว่าโอเคเมื่อเพลงมันดังที่55หรือมากกว่าเนี่ยเราต้องการให้ค่าของ slider เนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมก็อาจจะบอกว่าโอเค เป็น100แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อเพลงของเราเนี่ยมันดังสุดช่วงที่มันดังสุดที่ประมาณ 55 เนี่ย ตรงประมาณแถวๆนี้ใช่ไหมจะสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยเมื่อเพลงของเรามันดัง 55 หรือมากกว่าเนี่ยค่าของ slider เนี่ยจะเป็น 100 เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อค่า slider ของเราเป็น 100 ค่า scatter ของเราก็จะเป็น 100 ตามมา เพราะฉะนั้นตัวอักษรของเราเนี่ยก็จะระเบิดมาที่ 100 เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นด้วย range 2 ตัวนี้เราจะสามารถตั้งได้เลยว่าโอเคตอนที่เพลงเบาสุดเนี่ยต้องการให้ค่า slider หรือพูดง่ายๆคือค่า scatter ของเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วตอนที่เพลงดังสุดเนี่ยต้องการให้ค่า scatter ของเราแล้วก็ค่า slider ของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมอาจจะบอกว่าเอ้ยตอนเพลงดังสุดเนี่ยไม่ต้องการให้เอฟเฟกมัน slider เนี่ยมันสูงถึง100ก็ได้นะผมอาจจะบอกโอเคสักแค่47 ก็พอนะครับเอาแบบว่าไม่ต้องระเบิดมากแล้วกด enter ปุ๊บนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเล่นดูสักนิดนึงแล้วกัน โอเคนะครับก็เป็นการจูนมูลค่าต่างๆที่ใช้ได้ แต่ทีนี้มีอยู่นิดนึงจุดหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ชอบนิดนึงก็คือว่าช่วงไหนที่เพลงมันดังน้อยกว่า6เนี่ยจะสังเกตว่าผมใส่ไว้ว่าโอเคให้ค่า slider เป็น0เลยใช่ไหมซึ่งมันอาจจะแปลกตานิดนึงสมมติระหว่างที่ตัวอักษรระเบิดอยู่แล้วบางช่วงก็กลับมาเป็นเหมือนแบบคมกริบเลยใช่ไหมเพราะนั้นผมอาจจะบอกโอเคตอนที่เพลงเนี่ยมันดัง 6 หรือน้อยกว่าเนี่ยก็อาจจะให้ค่า effect scatter ของเราเนี่ยเป็นสัก1แล้วกันนะครับแทนที่จะเป็น0เพราะนั้นถึงต่อให้มันอยู่ในช่วงที่เบาที่สุดของเพลงเราเนี่ยก็อย่างน้อยก็ให้ตัวอักษรเนี่ยมันเหมือนระเบิดระเบิดนิดนึงใช่ไหมครับแล้วพอมันกระจายออกเนี่ยมันจะได้ไม่ดูแบบว่าแปลกตาหรือว่าแบบกระชากอารมณ์มาก โอเคนะครับก็แค่นี้เองวิธีการทำให้เอฟเฟกต์ต่างๆของเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยาตอบสนองตามเสียงเพลงของเรานะครับซึ่งก็แล้วก็วิธีการจูนมูลค่าต่างๆของมันนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับแล้วก็ไอ้หลักการหรือว่าวิธีนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับเอฟเฟกต์อะไรเลยก็ได้ที่เราต้องการนะครับก็เกือบแทบจะทุกอย่างนะครับอย่างสมมติผมอาจจะบอกว่าอยากให้ตัวอักษรเราเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปตามความดังของเพลงด้วยก็ได้นะครับผมก็ไปที่ Effect กับ Preset แล้วก็ search คำว่า hue นะครับข้างใต้ text แล้วก็หัวข้อ fill and stroke เนี่ยก็จะมี rotate hue อยู่นะครับแล้วก็ลากเนี่ยมาใส่ที่ text layer ของเรานะครับซึ่งถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ภายใต้หัวข้อ text เนี่ยมันก็จะมี animator ใส่เข้ามา 2 อันนะครับ animator อันที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวที่คอย เปลี่ยนสีของตัวอักษรของเรานะครับซึ่งเราก็สามารถทำให้มูลค่าของไอ้ fill hue เนี่ยหรือว่าไอ้ตัวที่เปลี่ยนสีตัวอักษรเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามความดังของเพลงก็ได้เหมือนกันก็เหมือนเดิมเลยก็แค่กด alternate ค้างไว้นะครับคลิกที่ไอ้ตัวนาฬิกาจับเวลานะครับมันก็จะมีตัวเหมือน แผง expression ขึ้นมานะครับผมลืมเปิดหัวข้อมานะครับมันก็จะมีแผง expression ขึ้นมาก็ลากไอ้ตัว โลโก้ที่เป็นเหมือนเส้นม้วนๆนะครับแล้วก็บอกให้มันเปลี่ยนตาม both channel ตรง slider เหมือนเดิมนะพอปล่อยไปปุ๊บ เราลองเล่นดู ตอนนี้สีมันก็เปลี่ยนนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าจะเปลี่ยนไม่มากเท่าที่ต้องการใช่ไหมเพราะนั้นผมก็อาจจะบอกว่าเอาตอนนี้มันเปลี่ยนแค่สีแดงไปถึงประมาณแค่สีส้มนั่นเองผมอาจจะบอกโอเคอันนี้มันน้อยไปก็กลับเข้าไปที่ตรง expression ของ fill hue นะครับเราอาจจะคูณสัก7ละกันกด enter ลองเล่นดูใหม่ โอเคแค่นี้เองตอนนี้สีของ text ของผมเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามความดังของเพลงในระดับที่เป็นที่น่าพอใจละ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คงพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วใครสมมติที่เพิ่งเริ่มทำ After Effects อะไรประมาณนี้เป็นครั้งแรกก็เดี๋ยวมันจะเริ่มงงเกินไปนะครับแต่แน่นอนสำหรับใครที่ทำเอฟเฟกต์อย่างอื่นเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาหลักการนี้เนี่ยไปใช้ให้เอฟเฟกต์ต่างๆของเราเนี่ยมันตอบสนองตามเสียงเพลงของเราได้เลยนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดยังมีเวลาเดี๋ยวจะอาจจะลองทำแบบที่เป็นเทค3มิติที่เคยลองลงไปเล่นๆนะครับแต่เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามีเวลาหรือเปล่าแล้วก็ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วยังไงก็หวังว่าจะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ